สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ติดตามใน YouTube นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ผมนิพนธ์ออโต้คาร์กับเจ้าของสโลแกนที่ว่า ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับจะไปส่งมอบเจ้าคันนี้เลย Mazda BT 50นะครับคันนี้ เป็นรถบ้านแท้100%นะครับ อันนี้จะไปส่งมอบที่จังหวัดหนองบัวลำภูอีกแล้วนะครับ ขอบคุณพี่นะครับ ไม่ได้มาดูรถแล้วนะครับ ผมก็รีวิวในคลิปนี้เลยนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องพร้อมเรียบร้อย แล้วก็กำลังจะเดินทางนะครับ หลังจาก ผมก็จะตัดต่อคลิปให้ดูด้วยว่านะครับ ทั้งหมดเลยว่าเริ่มกันตั้งแต่เราจะส่งมอบนะครับ ตอนนี้กำลังจะเดินทางแล้วนะครับ คันนี้ไม่ได้รีวิวนะครับ ย้ำนะครับ ลูกค้าโอนมัดจำมาก่อน แล้วก็ให้ผมไปส่งให้ได้เลยนะครับ ที่บ้านเป็นตัว Mazda BT 50 ปี 2011 นะครับ คันนี้สวยๆเดิมๆนะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมน็อตฝาไม่ขยับนะครับ คันนี้สวยจริงนะครับ มาพร้อมกับแม็กสวยๆเลยนะครับ ด้านทงด้านท้ายนะครับทำสีอยู่ 2 ชิ้นนะครับ มีนะครับฝาท้ายแล้วก็ กันชนด้านหน้านิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ Mazda BT 50 เป็น Highlander ตัวสูงนะครับ แต่ลูกเจ้าของเดิมนะครับ ใส่ล้อแม็กขอบ 18 นั้นมันเป็นยางแก้มเตี้ยนนิดนึงนะครับ มันก็เลยทำให้มันดูต่ำลงนิดนึงนะครับ แต่รถสูงนะครับเหมือนเดิมนะครับ สภาพพร้อมใช้งานเร่มโอน พร้อมโอนให้ลูกค้านะครับ วันนี้จะเอาชุดโอนไปให้ลูกค้าที่บ้านเลยนะครับ ที่จังหวัดหนองบัวลำภู ตอนนี้กำลังจะเดินทางนะครับ กับพี่ธนยศเตรียมเอกสารอยู่นะครับ ผมก็จะตัดต่อทำคลิปให้เสร็จในวันนี้เลยนะครับ แล้วก็ลงให้ลูกค้าได้ดูว่า ร้านเราชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วนะครับ ลงมาดูภายในนะครับ เป็นยังไงนะครับคันนี้ก็ไม่ค่อยมีตำหนินะครับ มีสีดำก็จะมีร่องรอยตำหนิบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ก็ค่อนข้างน่านปลาร้าไปอีกแล้วนะครับ ขายปลาร้านะครับ วันนี้ ก็เดิมๆนะครับน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับ เบาะก็ค่อนข้างที่สะอาดอยู่นะครับ ก็มีบ้างเล็กน้อยนะครับ รอยบุหรี่รอยอย่างเงี้ยนะครับนิดๆหน่อยๆนะครับพวงมาลัยก็โอเคนะครับ มีตรงฟรีได้ด้วยนะครับ นิดหน่อยนะนี่นะครับ จอ Android ขนาด 9 นิ้วนะครับ ตัวนี้นะครับคอนโซลสวยนะครับ ด้านโครงด้านข้างนะครับ ตามไปใช้งานนะครับ ก็จบเงินสดลูกค้านะครับ ไปเลยนะครับคันนี้ก็ขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางนะครับ เดี๋ยวผมก็ จะเดินทางกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ออกเดินทางกันได้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ Mazda BT 50 ส่งที่หนองบัวลำภูนะครับคันนี้ถ้าใครอยากได้รถสวยๆให้ดูคลิปให้จบนะครับ ก็กดติดตามไว้ได้นะครับ วันนี้เดินทางแล้วนะครับ กับพี่ธนยศเรื่องเจริญยนต์ 2019 นะครับ ไปไหนกันวันนี้นะครับกับเจ้า BT 50 สวยๆ คันนี้กันเลยครับ นี่เลยนะครับสำหรับผมนิพนธ์ออโต้คาร์เปลี่ยนจริงทำจริงนะครับ มาดูคันนี้กันเลยนะครับ ลูกค้าอ๋อน้ำมันเครื่องมันจะไหลล้นไปแล้วนะครับ ก็ คันนี้นะครับขอบคุณนะครับ FC จากหนองบัวลำภูอีกแล้วนะครับ จะเดินทางไปที่จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ อีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้ไม่ได้รีวิวนะครับ ลูกค้ารถเพิ่งมาถึงขอภาพถ่าย ก็เราก็โอนมาจำเลยนะครับ ลูกค้าโอนมาจำเรียบร้อยเลยนะครับ ก็ทำการนะครับ จะไปส่งมอบเลยนะครับ ให้ลูกค้านะครับ มาดูนะครับช่วงลงช่วงล่างคานลงคานหน้านะครับ เดิมๆนะครับ เดิมๆหมดเลยนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ ช่วงลงช่วงล่างโอเคนะครับ แน่นดีนะครับ แน่นดีนะครับคันนี้ ตัวนี้นะครับกันลงแม็กนะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับ โอเคนะ สภาพคันนี้เดิมๆนะครับ เดิมๆแต่งแค่ล้อแม็กสวยๆนะครับ แล้วก็มาดูช่วงล่างนะครับ ซุ้มเดิมๆนะครับล้อแม็กเวลสวยๆเลยนะครับ ช่วงล่างนะครับ เครื่องดีคัสซีสวยนะครับ ดูน้ำมันเครื่องไม่มีซึมนะ ไม่มีค่อยมีซึมมีเยิ้มเลยนะครับ แห้งๆคัสซีสวยๆนะครับ ใต้ท้องแบบนี้เลยนะครับ แห้งๆเดิมๆ เป็น Mazda BT 50 ปี 2011 นะครับ คันนี้เดิมๆ สภาพเดิมแท้ 100% นะครับ เครื่องดีคัสซีสวยเลยนะครับ ดูนะครับมาดูนะครับต้องลงทุกอย่างนะครับ เฟืองทงเฟืองท้ายนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมเช็คน้ำมันเกียร์น้ำมันเครื่องเฟืองท้ายให้นะครับให้เรียบร้อยหมดเลยนะครับ ทุกอย่างอธิท้ายดงท้ายเดิมแท้แน่นอนนะครับ มั่นใจได้นะครับ ไม่มีแน่นอนนะครับ รอยกระแทกด้านท้ายมีไหมไม่มีนะครับ ไม่มีเลยเดิมๆโอเคเลยนะครับ อ่ะ นะครับสำหรับใครนะครับ ที่อยากได้รถมือสองสภาพเดิมๆแบบนี้ที่พลออโต้คาร์จัดให้นะครับมีนะครับโทรสอบถามกันเข้ามาเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราทำคลิปนะครับ เริ่มตั้งแต่เตรียมส่งมอบให้ลูกค้าแล้วก็ไปส่งมอบให้ลูกค้าเลยในคลิปเดียวนะครับ หลังจากนะครับนี้นะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จ เราเดินทางต่อกันเลยนะครับ มาชมคลิปกันไปเลยครับ นะครับ ออกจากบ้านมาตอนนี้ก็มุ่งหน้าเข้าสู่ เขื่อนอุบลรัตน์นะครับ จากนี้จะไปเส้นทางที่มีสกายวอล์กของ เขื่อนอุบลรัตน์นะครับ แล้วออกไปที่หนองบัวลำภูไปทางอำเภอโนนสังนะครับ ก็เข้าไปสู่ที่หนองบัวลำภู แล้วก็เข้าไปที่อำเภอสุวรรณคูหาไปเส้นทางนี้นะครับ ลัดไปเส้นทางนี้นะครับ ตอนนี้ก็ขับรถแบบสบายๆชิวๆนะครับ วันนี้ก็รถติดนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นวันใกล้จะถึงวันสงกรานต์แล้ววันที่ 11 เมษายนนะครับ วันนี้ก็ เดินทางส่งมอบให้ลูกค้านะครับ ก็บริการถึงหน้าบ้านนะครับ ลูกค้าไม่ได้มาดูรถนะครับ นี่ครับ ความร้อนปกตินะครับ ก็พวงมาลัยก็โอเคนะนิดหน่อยนะครับ ก็ ใช้ได้นะครับ ก็ รถพร้อมใช้งานนะครับ ก็คือเครื่องดีแอร์เย็นโอ้แอร์หนาวช่วงล่างก็โอเคนะครับปะใกล้จะถึงเรื่องไหนแล้วนะครับ ก็ติดตามกันไปชมกันไปเรื่อยๆนะครับสำหรับนิพนธ์ออโต้คาร์ตอนนี้นะครับกำลังขึ้นเขานะครับภูเก้าหรือว่าจะเข้าสู่เขตหนองบัวลำภูนะครับ หลายๆ คนที่ว่าสกายวอล์กขอนแก่นหนองบัวลำภูอยู่ตรงไหนนะครับ ของเขื่อนอุบลรัตน์อยู่ตรงนี้นะครับ ก็นี่นะครับก็จะถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ขึ้นเขานะครับ มาแล้วนะครับโอ้โหมีน้ำอะไรหกไม่รู้ น่าจะลื่นนะเนี่ย นี่นะครับ ประตูเข้าสู่อำเภอโนนหนองบัวลำภูนะครับ มาบุตรเจ้าที่นะครับ นี่นะครับสกายวอล์กนะครับ นี่เป็นสกายวอล์กนะครับของ พรุ่งนี้นะครับภูแอนนะครับ พรุ่งนี้จะเป็นวันเปิดงานนะครับของสกายวอล์ก นี่นะครับ เขากำลังจัดเตรียมงานนะครับ อันนี้เขื่อนอุบลรัตน์นะครับ อยู่ด้านบนสวยงามมากนะครับ ตอนนี้เราก็ลงทางด้านสันเขื่อนนะครับข้างบนนะครับ นี่สวยๆอาจจะไม่ถ่ายทำให้ดูนะครับ ลูกค้าครับเพราะผมต้องไปส่งมอบรถนะครับ ไม่ได้มาถ่ายวิวนะครับ โอเคนะครับ ไปต่อกันเลยนะครับ เราก็มาถึงบ้านลูกค้านะครับตำบลนาด่านนะครับ เรามาเส้นอำเภอบ้านนากลางนะครับตำบลนาด่าน ตอนนี้บ้านกุดฮูนะครับ มาถึงใกล้ๆถึงโรงเรียนบ้านกุดฮูแล้วนะครับ ลูกค้าผมยังไม่โทรหาลูกค้าเลยว่าลูกค้าเลี้ยวซอยไหนนะบ้าน เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวโทรหาลูกค้าก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ มาถึงเนี่ยครับ เนี่ยนะโรงเรียนบ้านกุดฮูนะครับ บ้านกุดฮูใช่ไหมใช่ใช่ บ้านกุดฮูนะครับ อันนี้ก็ เดินทางเรื่อยๆนะครับ นะครับใกล้จะถึงแล้วบ้านลูกค้าอยู่ตรงไหนเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตโทรถามลูกค้าแล้วกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตโทรหาลูกค้าก่อนนะครับ ตอนนี้ถึงบ้าน
อีก200 เมตรเลี้ยวซ้าย
อ๋อมันบอกว่าอีก200 เมตรเลี้ยวซ้ายนะครับ เดี๋ยวถึงบ้านโรงเรียนบ้านกุดฮูแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตโทรหาลูกค้าก่อนนะครับ นี่นะครับ โรงเรียนบ้านกุดฮูนะครับ นะครับ แล้วเราก็มาถึงบ้านลูกค้านะครับ ก็ลูกค้าเดี๋ยวให้ลูกค้าลงตรวจสอบรถก่อนนะครับแล้วนะลูกค้าลงรถแล้วนะครับ ก็จะให้จอดตรงไหนนะครับ เดี๋ยวผมรอก่อนนะเนี่ย ก็ยังไม่เห็นเลยต้องให้จอดตรงไหน นะครับ เดี๋ยวให้ลูกค้าจอดตรงไหนเนาะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมให้ลูกค้าลองรถก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็ลูกค้านะครับกำลังรับรถนะ ลูกค้าถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ BT 50นะครับคันนี้รถหน้าเดิมๆท้ายเดิมๆนะครับสีเดิมๆสวยๆนะครับ เป็นรถบ้านนะครับ แท้100%นะครับ สนใจโทรสอบถามได้นะครับ กับนิพนธ์ออโต้คาร์นู่นนะครับเจ้าของรถเดี๋ยวผมพาไปรีวิวให้ลูกค้าได้เห็นกันนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวให้ลูกค้ารับรถเสร็จก่อนทั้งสามีภรรยาท่านนะครับ เดี๋ยวค่อยติดตามกันนะครับ ถึงบ้านลูกค้าแล้วครับตอนนี้ ก็สวัสดีนะครับก็ถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยแล้วตอนนี้รถไม่อยู่นะครับสวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนนะครับทุกคนนะครับตอนนี้เดี๋ยวยังสวัสดีไม่ครบนะครับยังเหลืออีกตอนนี้ไปลองรถกันอยู่เพราะว่าผมถ่ายทำคลิปตั้งแต่เริ่มออกจากบ้านมานะครับตอนนี้ก็ถึงบ้านลูกค้าที่ตำบลนาด่านนะครับอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำภูอีกแล้วนะครับ หนองบัวลำภูนี่มาบ่อยมากนะครับช่วงนี้ติดกันเลยนะครับยังไงก็ขอบคุณน้องชายนะครับทางนี้นะครับตอนนี้นั่งอยู่นะขอบคุณนะครับอันนี้ลูกค้าจบเงินสดแล้วคันนี้ Mazda BT 50เป็นรถบ้านแท้ 100% ยังไม่ได้รีวิวนะครับลูกค้าก็โอนมัดจำไปแล้วก็ตอนนี้ไปลองรถอยู่นะครับเป็นล้อแม็กแต่งสวยด้วยนะครับตามที่ผมรีวิวให้ดูเลยนะครับ เดี๋ยวให้คนลองรถมาก่อนนะครับแล้วค่อย ถ่ายรูปกันนะครับวันนี้นะครับ ใช่ครับ ก็นะครับส่งมาถึงบ้านแล้วครับ Toyota Mazda BT 50นะครับนี่ครับเจ้าของรถสองคันนะครับกุญแจนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับสวัสดีข้างหลังนะครับคนที่ไปลองรถนะครับแอร์เย็นนะครับ
สวัสดีครับ
ก็สวัสดีนะครับทางนี้ด้วยนะครับสวัสดีคนนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวนะครับกุญแจเดี๋ยวผมไปดู วันนี้เรามาที่บ้านอ่ะบอกลูกค้าหน่อย
ไอ้บ้านกุนฮูครับอำเภอสุวรรณจังหวัดหนองบัวลำภูครับ
นี่นะครับกับนิพนธ์ออโต้คาร์
ครับ
เดินทางมาจากประเทศ
อิสราเอลครับ
อิสราเอลนะครับกับนิพนธ์ออโต้คาร์สโลแกนที่ว่า
ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วครับ
นะครับขอบคุณนะ <laughs> กุญแจนะครับเดี๋ยวบอกลูกค้าก่อนกุญแจนี้เป็นรีโมทนะครับเป็นกุญแจรีโมทตัวนี้ นี่นะครับ ก็ปลดล็อกธรรมดา ตัวนี้นะครับกุญแจรีโมท แล้วก็ภายในเดี๋ยวผมจะพาเบิ่งตัวนี้
เป็นยังครับเป็นยังครับเป็นแต่นะครับ
นะเหรอนี่ อ๋อเดี๋ยวผมมอบปลาร้าให้นะครับอันนี้ มันมีช่องตัวนี้ด้วยนะ ว่างเอกสารได้ ตัวนี้ปุ๊บเดี๋ยวเอกสารเดี๋ยวผมแจ้งให้ลูกค้าทราบตัวนี้เป็น BT 50นะครับก็เปิดแคปได้ ปี 2011 นะครับตัวนี้มันมีโฉมตั้งแต่ปี 2006 จนถึง 2014 11 ตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวลดราคาให้เลยเด้อตามที่บอกเดี๋ยวลดราคาให้ลุงไทยแล้วนะครับพี่จ๊อบเดี๋ยวจับกล้องให้หน่อยเดี๋ยวผมขอมอบของที่ระลึกก่อนนะครับ เดี๋ยวผมไปเอาของที่ระลึกก่อนนะครับก็
งานดีอยู่
มีใบขับขี่บ่
เสื้อมันหมดนะครับขอโทษได้เบอร์ L ไม่รู้ว่าใครใส่ได้มันเบิดแล้ว
นี่ครับ
มันเบิดครับเสื้อเบิดนะครับ
เอาไปรับเอา รับไปรับเอา
อันนี้นะ ก็มอบปลาร้าก่อนเลยนะครับพี่จ๊อบอ่ะมายืนหนารถนะครับขอมอบปลาร้ากับเสือนะเอามาเร็วอ่ะ นี่นะครับอันดับแรกนะเอามอบให้ก่อนนะครับมาถ่ายรูปร่วมกันหน่อยครับอ่ะ เอาคนข้างในไหม เดี๋ยว ต่ออะไรนะ นะครับ อ่ะครับ นี่นะครับ ขอบคุณอาวุธหนักดีๆตัวนี้ประเดี๋ยว
เอา
ต้องพ่อลูกค้าว่าหนักไหม
<laughs> โอ้ยจะกลับมาเอาเหล้าเอาเบียร์พุ่นเนาะ
<laughs> สำหรับวันนี้นะครับ เรามาเยี่ยมชมอยู่ที่ จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับอำเภอสุวรรณคูหา เป็นไดบักละมักรถบ่
มักครับมัก
มักอย่างมันรอมันบ่ นี่วัยรุ่นในอนาคตนะครับ มักรอมันพุ่นว่า รองามนะครับ นะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ขอบคุณได้หลายเด้อให้ฝากกดติดตามน้ำแดงฝากนะคนนะ
ฝากกดติดตามช่องไอ้นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ รถบ้าน คุณภาพดีครับ
อันนี้รถบ้านแท้นะครับ
ครับรถบ้านแท้ครับ
โอเคครับ
ครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณและเจอโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับ
ครับครับครับ
หลังสงกรานต์นะครับ จะส่งมอบรถนะครับ
จะไม่ออก YouTube บาทที่เนี่ย
คันนี้ปิดจ็อบสงกรานต์นะครับ เจอกันใหม่หลังสงกรานต์ครับ
เออกดราคาไหนเนี่ยโอนเงินให้เรา